เอาละครับกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็มาเจอกับพี่อยู่ในช่วงจูเนียร์คิวกันด้วยนะครับ ผมก็นานๆทีก็จะมาอัดคลิปทีเนาะเพราะอย่างที่พี่บอกไปพี่ก็งานเยอะมากเลย พี่ไม่ได้ทำช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ พี่ก็ทำงานเกี่ยวกับอ่าข้าราชการนะครับ หน่วยงานราชการไอ้ข้าราชการเป็นลูกจ้างอยู่นะครับ ผมก็วันนี้มีโอกาสได้มาอัดคลิปนะครับอ่าอย่างที่พี่พูดนะครับว่าพี่มาทำ YouTube พี่ไม่ได้หวังดังอะไรเลยนะครับ ผมพี่ต้องการแค่อยากให้น้องๆ มาร่วมสนุกด้วยกันมาดูด้วยกันนะครับ ผมก็ใครชอบพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กันด้วยนะครับ ผมก็ เสียงพี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่พี่ก็ อาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้ก็อาจจะมีท้ายคลิปไอ้มีต้นคลิปกับท้ายคลิปแค่นี้นะครับ
เฮ้ย
ผมก็ไปชมการที่พี่ฝึกมาและพี่เล่นมา
ขึ้นมาเลย
กันได้เลยครับ ผมไปไปรับชมกันเด็กๆ จุ๊บๆรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับ
เออพี่
เอ๊ะ
เอา
หัวแตกไงไม่ไหว เออ ทำไมแม่นหัวจังวะ
เย็น
มาแล้วเนี่ย ได้ไปแม่ก่อนนะ ได้คนชูเพื่อนนะ ดีมากกดไลค์ให้เลย
จ้า จ้า
ว่า
ไว้ปูโป
เปิดแล้ว
ขอขอดูแบบวับๆหน่อย
ตัวว่าไปยิงติดติดอ่ะ
ได้แป๊บนึง เอ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ติดต่อกันลูก
ล้มล้มล้ม
First blood.
ดูดู
ไม่มีคน
อุ๊ยเธอล้ม ทีดึบมาดิ ล้ม
ตาม
Double kill.
เป็นเป็น
ไป
โอ้โห
สวย
โหดจัด
ก็อยู่แล้ว
ทีมมากไม่ใช่ชมมึงชมทีม
เกมนี้ผมผมบอดไปเลย
ไม่ได้เลยนะเรื่องลงตัวเองไม่ได้
จ้า
จ้า
มึงขอปืนกระบอกดิ
อะไรหนู
ปืนกระบอก
โอ้โห ยุ่งจริงๆเอา
กระตุ้นกระตุ้นผมว่ามันติดหนัก
กระจุก อ่ะ โอ้ยกูเหลือร้อยห้ากูไม่พอ
ทำไมไม่พอเกินจะพออีก
โอ้โหกูรูดเต็มที่ <laughs> กูรูดแบบเต็มที่มาก เอ๊ะ แมนไปหนึ่ง
อืมไปสอง
First blood.
ไอ้สัส เยี่ยกูโดนลุมเพื่อน
เดินขา พี่ตังลงไปตรงนั้นแล้วตัวนี้ก็โดนลง
เอ๊ะ ล้มแบบไม่มีอะไรกั้น
เห็นไหมบอกแล้วลูกกระสุนแค่นั้นก็เกินพอแล้ว
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง โห เน็ตออน
Triple kill.
โอ้โหแตก
หัวแตกเฉย มันเอาจริงแล้วว่ามันเอาจริงแล้ว
โอ้ยพี่เล่าหัวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหลบขาอากาศ ไอ้ตังคิดจะช่วยกูจริงดิ
พี่ตังมึงก่อน
สัตว์นี้ไม่เหมือน ทีน้องรักกูเลย
จ้า
กดตีน
First blood.
เฮ้ย ของโต
Double A. My eyes see your face, searching for a straight to
ถามบอกให้เปิดโปร
Your face, searching for a straight to.
อ่อนให้มันไง
เดี๋ยวเราจะเป็นป้าป้าโจนะ
ประมาณป้าโจยิง
พี่พี่พี่ถ้าเราตัวนึงถ้าเราจิ้มนักกันอะ
ได้ เออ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  โอ้โห โอ้โห พี่ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ จะให้ว่าตายก็พอ ก็บอกว่าใช่ให้ว่าตายก็พอไง โอ้โหเก่งจริงก็กดไลค์ให้ทีสักหน่อย
หมวกกับหมวกกับผัก
ด้านนี้แล้ว
โอ้ยอยากได้ปืนไกลอ่ะ
โหดีรวยด้วย
โจรน่ะ
ตังค์เหลืออยู่
ใครรวยขอหมูขอหมวกหน่อย
ตังค์เหลืออยู่สี่ห้าพันนะ
มึงละศูนย์บาท
ตายห่าจนจัด โอเคออนมีแล้ว ผู้หญิงผู้ชายตัว โอ้ยใจเย็นใจเย็น ล้ม ล้มในสอง
First blood.
แก้ว
เรื่อยตัวมา
โดของกูอะ กูโดน
เฮ้ยมันชูเพื่อนแล้ว
Double kill.
ไหน
เอ้า อยู่ไหนวะอีกตัวนึง เอา
จัดจัด
<laughs>
โอ้โห
ไอสัตว์ดูแค่เนี้ย
มันจะเกิดไปได้ โอ้เกมนี้เซียนแมนมาเว้ย
ครับผมก็วันนี้เป็นไงบ้างครับผมก็เท่าที่พี่ฝึกมาพี่ก็เล่นได้เท่าที่พี่ฝึกมานะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำต่อกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้มีเรื่องที่น่าเสียใจมากๆมากๆมากๆก็เกี่ยวกับพี่โรเบิร์ตสายควันด้วยนะครับพี่พี่โรเบิร์ตก็สายควันก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนาะก็สู้จนหายและและน้ำท่วมปอดก็เป็นวัณโรคในปอดแทนนะครับผมก็ ขอแสดงความเสียใจกับพี่โรเบิร์ตด้วยนะครับพี่โรเบิร์ตเป็นคนที่ ผมรักมากที่สุดและทำให้ผมมีรอยยิ้มในทุกวันนี้ครับขอบคุณมากครับ